ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาต่อกันกับ Resortopia กับอัปเดตใหม่นะคะ ตัวนี้จะมาเป็นวิดีโอที่มาบอกว่าส่วนของที่เป็น staff นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนที่เราต้องมาสุ่มเพื่อได้ของเนี่ย เรามี status อะไรบ้าง มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ โอเค ตั๋ว learning เราสามารถดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ได้วันละ3อันนะ ได้อะไรแล้ว เดี๋ยวได้ staff มาใหม่ spa income โอ้เป็น Advanced Talent เฮ้ย เราสามารถสุ่มตัวใหม่ได้อีกเหรอ เราปลดล็อกได้แล้ว แล้วก็เราสามารถสุ่มจากตรงนี้ได้ staff อีกเหรอ แล้วก็ได้ gym class training voucher นะคะ โอเค อันนี้เป็นยิมนะ อันนี้เป็น gym class นะคะ โอเค แล้วก็มี2โหได้เยอะเหมือนกันเนี่ยขั้นแรกนะคะ ทุกคนต้องมาดูตรงหัวใจข้างบนนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบอะไรนะคะ ส่วนมากเราน่าจะควรที่จะฝึกให้เขาในส่วนที่เขาชอบนะคะ อย่างเช่นคราวก่อนเนี่ยหนูได้คุณป้าที่เป็นมาใหม่นะจากการสุ่มนะคะเนี่ยคุณป้าอะไรนะกดผิดคุณป้าคาชิงนะคะเขาเป็นคนที่มาจากการสุ่มนะคะ ไม่ได้มาจากการปลดล็อกนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาสุ่มกันอีก2รอบนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วคือยาวมากนะคะ ตัดมาดีกว่า ในแต่ละที่นะคะหนูแปลให้ว่าแต่ละที่คืออะไรนะคะ อันนี้คือเกาะมัทฉะซันเดย์นะคะ แล้วก็มีอากาศเย็นแห้งแล้วก็ตลอดมีสภาพอากาศนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็จะ drop 6-10 นะคะ เป็นการ์ด training เยอะเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็เป็นภูเขาไฟลาวาพับนะคะ อาจจะมีแผ่นดินไหวเป็นครั้งคราวนะคะ drop ฝึกอบรมประมาณ 3-5 บาทนะคะ ก็น้อยกว่าเมื่อกี้มากเลย แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นบึงปลาหมึกนะคะ เป็นพื้นที่คุ้มครองสำหรับสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อุ้ยได้บัตร 10-18 เลยนะคะ ตัวนี้น่าจะมากสุดปะอุ้ยตัวนี้มี 31 36-51 ใบเลยเหรอโหตัวนี้โคตรเยอะเลยนึกว่าผมนี้เยอะแล้วนะในส่วนนี้นะคะเป็นชานมครีมเต็มน้ำตกนะคะน้ำตกชานมเป็นขุมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ซ่อนตัวอยู่ในประวัติศาสตร์นะคะ ได้การ์ดฝึกนะคะ 36-51 อันเลยนะ เยอะนะ แล้วก็อุ้ยอันนี้น้อยมากเลย ตอนนี้จะเป็นต้นไม้แห่งปัญญานะคะ ในป่าลิงผิดปกติอย่างผิดปกติได้ 1-2 กำนันนะคะ ในการฝึกอบรมได้นิดเดียวเองต่อมานะคะเป็นถั่วเขียวหมู่บ้านถั่วเขียวนะคะและชาวบ้านเป็นคนใจดีมากนะคะ ก็เลย drop บัตรกำนันให้ 18-36 นะคะงั้นเราก็ควรจะเล็งน้องน้ำตกชานมไว้นะคะ ทุกคนโอเคหนูมีเหลือแค่2อันนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วหนูก็ทำไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็โอเคเด็กมาไปเลยมาแล้วมาแล้วชานมที่เดิมอีกแหละโอเค ได้ทำอาหารนะคะ แล้วก็ได้ยิมอีกที่หนึ่งครั้งสุดท้ายชานมชานมชานมน้องมือ นี่อะไรอ่ะอยากรู้เหมือนกันบัตรกำนันการฝึกอบรมการทำสมาธิแบบเซนช่วยให้พนักงานได้รับการตรัสรู้จากหินแห่งศาสนาอ๋อการฝึกสมาธินะคะแล้วก็โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเราไปฝึก staff เราดีกว่านะคะโอเคอีก7ชั่วโมงนะคะถึงจะฟรี3รอบนะคะหนูก็จะมาดู status กันว่าอะไรคืออะไรบ้างเนาะหนูจะฝึกอุด้งก่อนเลยนะคะ เป็นตัวหลักเลย โอเคอุด้งเนี่ยชอบบัตรสมาธินะคะ แล้วก็ บัตรทำอาหารแล้วก็บัตรยิมอ๋อรู้แล้วว่าทำไมเขาให้เยอะนะคะเพราะว่าแต่ละอันก็ต้องใช้เนี่ย3อันนี่ใช้ตั้ง10นะคะได้ใช้14แล้วพอเวลากดเนี่ยเขาก็จะบอกด้วยนะว่าจะได้ EXP เท่าไหร่นะอย่างเช่นถ้าเราฝึกที่เขาชอบมากๆเนี่ยเราจะได้ EXP ถ้าเราแบบว่าใช้ถ้าเราฝึกเขาในสิ่งที่เขาชอบเนี่ยจะได้ทำให้ใช้การ์ดได้น้อยนะเหมือนกับถ้าชอบก็เลยรู้ไวอะไรอย่างงี้ถ้าแบบว่ายากเนี่ยก็ได้โหใช้14อันเยอะเหมือนกันนะโอเคจะฝึก การทำสมาธินะคะทำสมาธิกับหินนะโอเค แล้วก็ทำอาหารได้เลเวล2เลยนะไม่เอาได้ไหมเอาไว้ คนอื่นบ้างนะคะคนนี้เชฟนะคะทำอาหารได้เลเวล2เลยยิ่งเพิ่มเป็นเลเวล2แล้วค่ะหลังจากที่เราใช้บัตร training ไปแล้วนะคะไททันเนี่ยก็ในไททันเนี่ยในที่สุดก็ได้สถานะใหม่นะคะไปดูเพื่อเช็คว่ามันคืออะไรในห้องอาหารโอ้ทำไมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยดูเหมือนว่าเราจะปลดปล่อยพลังของเขาออกมาได้โอ้มีปุ่มขึ้นมาใหม่นะคะตรงนี้นะโอ้เดี๋ยวไททันกลายร่างค่ะโอ้เฮ้ยเก็บเองเลยเหรอใช่ปะโอ้ไททันอ๋อเขาเก็บเองมีเวลาถอยหลังด้วย18 17แต่ว่ามันก็หมดอยู่ดีใช่ไหมทำอะไรได้อะก็คือเหมือนเขาเก็บให้เราเองเหรอแต่พลังก็หมดอยู่ดียังไงนะงงโอเคเหมือนกับว่าเขาจะเก็บให้เรานะแต่ว่ามันจำเป็นต้องเก็บให้ด้วยขนาดนั้นเหรอโอเคไปดูว่าจะสามารถอัปเกรดใครได้อีกบ้างนะ แม่มดเปิ้ลนะคะโอ้ถ้าเลเวล2เนี่ยได้เพิ่ม energy บวก1นะเราฝึกเขาไปเลยอ้าวไม่มีบัตรอันนี้แฮะบัตรเรียนหนังสือนะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเอาเป็นว่าสถานะของบัตร Training Voucher เนี่ยมีอยู่4แบบนะคะคือบัตรการเรียนบัตรยิมบัตรทำอาหารแล้วก็บัตรทำสมาธินะคะก็ถ้าใครชอบทำอันไหนมากๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็จะใช้บัตรในการฝึกน้อยนะคะก็เลเวลจะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะที่เราควรต้องเล็งก็คือน้องชาไข่มุกนะคะน้ำตกชาไข่มุกเนี่ยจะให้เยอะมากๆเลยถึง51อันเลยทีเดียวแล้วบางทีเราสามารถสุ่มได้ตัวละคร staff ตัวใหม่ได้ด้วยนะแต่ว่าก็อาจจะได้ไม่ได้แล้วแต่บางทีเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะหนูคิดว่ามันคงจะมีประมาณนี้แหละนะคะก็ถ้าเราสามารถปลดล็อกนะคะได้เลเวล3 4 5เนี่ยตัวละครมันก็จะเพิ่มความสามารถของมันเพิ่มขึ้นนะคะก็ลองอ่านดูบ้างนะคะทุกคนไม่หนูอาจจะมาทำคลิปในภายภาคหน้าถ้ามีคนมาถามนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะไว้เจอกันบ๊ายบาย